สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมลิด้วยนะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาแนะนำสกิลสำหรับสายไต่ rank นะ ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับผมก็จะมีทัศยะ ไคลอสไนลิและก็ลูน่านะ โอเคเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเซตนี้มันจะโหดไหมนะสำหรับสายไต่ rank นะ โอเค เหมือนเราจะลงช้ากว่าเขาเนี่ย เต็มเลยสองตี้เนี่ยตรงเนี้ย โอ้โหเขาลงได้ปืนด้วยเนี่ย
มันถึงก่อน
จะไหวไหมเนี่ย เต็มเลย ขอเก็บปืนก่อนอุ้ย ยิงเจ็บเลยเนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
จะดาวแล้ว เอาเขาซ้ำเพื่อนนะ ดาว
ตัวมันตัวมันตัวมัน
ดาวสาม
ตัว
ไปดิ แล้วเขาโดดลงมาพร้อมกันเลยเนี่ย
ตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เฮ้ย เต็มเลย
ตัวเดียวแสดงว่าตัววิ่งออกมาแล้วเนี่ย
แล้วเพื่อนเราตายหมดแล้ว เรียบร้อยติดโซเนียน ยังดาวอยู่เนี่ย น่าจะมีสองตี้นะตรงเนี้ย แล้วเพื่อนเราไปนู่นเลย
มันมีตัวลง
ไม่ใช่ เดี๋ยววิ่งไปชุบเพื่อนก่อนดีกว่านะ
มีดิโดนวิ่งเห็นปะนะ
ผมน่าจะชุบได้คนหนึ่งนะเนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มีสี่ร้อยเนี่ย
ยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เพื่อนไม่เหยียบเหรียญด้วย รอเพื่อนลงมาเหยียบด้านบนนะ อีกสองร้อยเดี๋ยวผมวิ่งไปชุบให้ ก็ฟาร์มไปก่อนนะ ตอนนี้ใครลอสผมก็ทำงานแล้ว น่าจะยิงโคตรแรงเลยตอนเนี้ย ไม่ใช่ เดี๋ยววิ่งไปชุบเพื่อนดีกว่า
เขายังอยู่บน
โอ้ยอย่างเอาเลยเกมเนี้ยลงมาก็ได้สี่คิวเลย เพื่อนมาร์กอะไรเนี่ย น่าจะมีตัวหน้าด้านหน้าเนี่ย เห็นเพื่อนมาร์กนะ เฮ้ยนี่ไง
แจ็คหลังมาแจ็คที่ตัวเก้าห้าวิ่งอยู่
ดูดิ เกาะแตกเลยโดนเม็ดเดียวเนี่ย
หลังมีนะโหล
แล้วเขาก็ไข่ร้อนเหมือนกันเนี่ย อ่าชุบกันยิงได้เนี่ย
ยิงหัวมีมีมี
อุ้ยไม่ดาวด้วย
ดาว
เจาะแล้วกันนะ
เฮ้ยลูกซองสามนะศพเนี้ย
ดาว โอ้โห ชุบกันรัวๆเลย เพื่อนเราก็ติดอีกตี้นึงเนี่ย เฮ้ย โอ้โห สองตัวเลย
ตัว นะ
ใจเย็น ดาว
วิ่งออกอะวิ่งวิ่งซ้าย วิ่งไปรั้วแดงละแถว ฮะ ซ้าย
เรียบร้อยหมดตี้เลย เกือบแย่แล้วเนี่ย เขาวิ่งมาสองตัวเลยพร้อมกัน ไม่ใช่ ก็ฟาร์มไปก่อนนะ ผมว่าเราเข้าวงก่อนดีกว่านะครับผม วงมาแล้วเนี่ย แล้ววงอยู่ฝั่งนู้นเลย
มี มีชิปนะชิปสองอันอะ
ก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะทุกคน ยิงโคตรแรงเลยเนี่ย ถ้าเล่นกับซองยาวน่าจะแรงกว่านี้นะ
เออใครลาดไว้เฮีย
เฮ้ย มีตัวด้วย ตรงไหนเนี่ยตัวลงใหม่ปะเนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อยู่ในบ้านนะ ขอเก็บเหรียญก่อนแล้วกัน น่าจะเรียบร้อยอะเนี่ย เรียบร้อยเพื่อนเราถมสองตัวเลย ไม่มีตัวด้วย เฮ้ย โอ้โห หลังเข้า เรียบร้อยเลย อย่างคมอะ ขอโทษนะครับผม ไม่ได้ดูเนี่ยว่าหลังมา โอเค เพื่อนชุบได้นะ ขอบคุณครับ ไปก่อนดีกว่า โอ้โห ก่อผมแตกเลย ปืนไฟเนี่ย เรียบร้อยหมดตี้เลย เพื่อนเราเอาหมดเลย
skill ค้นหาและทำลายเลย
วิ่งมาไม่เจอคนเลยเนี่ย เฮ้ยด้านหน้ามีตัวด้วย เรียบร้อยก็แตกไปแล้ว มาให้เพื่อนก่อนดีกว่านะ ผมวิ่งมาไม่ค่อยเจอคนเลย น่าจะอยู่ในบ้านนะเนี่ย นี่ไงได้ยินเสียงเท้า ไม่ป้องไม่ล็อก เฮ้ย กดไหนวอลไม่ติดเนี่ย เรียบร้อยหมดตี้เลย เป็นอะไรเนี่ย ตั้งไอวอลไม่ติดเนี่ย หาคนไม่ค่อยเจอเลย เกมเนี้ย แล้วผมวิ่งแยกมาแล้วนะเนี่ย ไม่ใช่ เดี๋ยวผมวิ่งไปหาเพื่อนก่อนดีกว่านะ โหเข้าหัวโคตรเบาเลย
ของอยู่นี่
เพื่อนเรายิงได้นะฝั่งเนี้ย เขาดีดหนีไปแล้ว วงนิดเดียวแล้วเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าคนไปไหนหมดนะ เรียบร้อยเพื่อนยิงดาวแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นี่ไง ดาวโอ้ยลาดเพื่อนเม็ดเดียวเลย มันยิงยากอะทุกคนฟาร์มาตอนวิ่งเนี่ยดูดิ ยิงไม่ทันเลย ขอวิ่งไปดักหน้าแล้วกัน มันไม่ค่อยเจอคนเนี่ยเกมเนี้ย เล่นไม่ค่อยเห็นผล skill เลย นี่ไง ดูดิเกราะแตกแล้ว เฮ้ย โหกี่ตัววะเนี่ย เหลือสองตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย เรียบร้อยเพื่อนยิงดาวแล้ว น่าจะเหลือตัวสุดท้ายนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ในโกดังเนี่ย ชาร์จเลยดีกว่านะ น่าจะเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย อ้าว เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปดีกว่านะครับผมโอเคผมขอแก้มือเกมแล้วกันนะมีตัวเดียวนะตรงเนี้ย
ได้ปืนแล้ว
เมื่อกี้พลาดจัดเลย ตายตัวสุดท้ายเนี่ยไม่เห็นคนนะ วิ่งไม่ค่อยเจอคนเลย โหยิงไม่โดนนะ เรียบร้อยเพื่อนยิงดาวแล้ว ผมไม่ได้เล่นหลายวันเนี่ยเลยเล่นดูเออเออนะทุกคน ขอแก้มืออีกสักเกมแล้วกัน ไอเช่ฟ้าไปก่อนนะครับผม น่าจะมีตัวเดียวแหละตรงเนี้ย ผมอยากเล่นซองยาวตาเนี้ยเฮ้ยนี่ไงพูดปุ๊บมาเลย
ของอยู่นี่
มันบวกอัตราสองนะทุกคนผมใส่ skin ปรับแต่งเฉยๆนะ เขาดีดมาแล้ว ตัวเนี้ยเปิดล่านะนี่ไง โอ้โหกระทะล้วนๆเลย โคตรเจ็บเลยเนี่ย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
น่าจะโดนเพื่อนเรายิงนะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายเนี่ยหมดตี้เลย ไม่ใช่ ก้าวฟ้าไปก่อนนะ ขอไปซื้อชิปอัพปืนก่อนนะครับผม อยากได้ฟาร์มาสอัพสามเนี่ยขออัพปืนก่อนนะ น่าจะโคตรแรงเลย อัพลูกซองด้วย มาพร้อมยิงแล้ว ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะด้านหน้าเนี่ยขอเข้าไปดูในโดรนก่อน โอเคสองตัวนะ หลังเขาหนึ่งตัวแล้วก็ในบ้านเอาเพื่อนตาย วิ่งละ ไปดิโคตรแรงเลยนะสี่เก้า เฮ้ย ขอขึ้นด้านบนก่อนดีกว่า เขาน่าจะอยู่ด้านล่างนะเนี่ย นี่ไง จะโผล่ไหมเนี่ย ลงเลยแล้วกัน โอ้โหไปอย่างไวเลย ขึ้นด้านบนดีกว่านะ อ้าวอยู่ด้านล่างเหรอนึกว่าวิ่งขึ้นมาด้านบนเนี่ยนี่ไง ดาว ดูดิอย่างแรงอ่ะทุกคนเล่นกับซองยาวเนี่ยเซตเนี้ย อีกตัวหนึ่งเขาน่าจะวิ่งหนีนะวิ่งไปฝั่งวงชุบแล้วอ่ะ ขอตามเลยแล้วกัน น่าจะทันอยู่นะ เพิ่งชุบกันเมื่อกี้เลยเนี่ย โอ้ยนี่ไงเต็มเลย โอ้โหไม่ดาวด้วย ขวามือมีตัวหนึ่งนะ นี่ไงได้ยินเสียงเท้าแล้ว
ไปตรงนั้น
มาแล้ว มาดิ ดาว มาอีกตัวแล้ว เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วไอ้ตัวผู้หญิงเนี่ย เขาน่าจะวิ่งไปชูเพื่อนนั้นบนนั่นน่ะ วิ่งไปยิงวงเปิดข้างบนเลย เขายิงอยู่เมื่อกี้นะ เฮ้ย โหมาไงวะเนี่ย ตกใจหมด ใจเย็นเพื่อน โหสองตัวด้วยด้านบนก็มีนะ ดาว มีด้านบนอีกเนี่ย เอาดิยังเจ็บเลย ขอซ้ำก่อน ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย โอ้ไม่ดาวด้วย มีตัวลงใหม่ด้วย โอ้เยอะเกิน โอ้เรียบร้อย โดนตัวด้านบนยิงนะครับผม อะไรเนี่ย อุ้ย แอคด้วย โอเคเพื่อนชุบกันนะครับผม เขาน่าจะหัวร้อน มาแอคใส่ใส่ผมเฉยเลยเมื่อกี้นะ เขาโดนผมยิงไปสองรอบแล้วไง ตัวเดิมเลย ขอฟาร์มก่อนแล้วกัน ตอนนี้ไม่มีของแล้ว เอาไว้เจอกัน late game นะครับผม ไม่มีตัวลงด้วย
กำลังยึด airdrop
อ่ะตัวเดิมเรียบร้อย ตัวเดิมเลย ตี้เดียวกันกับตี้เมื่อกี้เลย ด้านล่างก็มีตัวนะ เขาเปิดล่าอยู่เนี่ย ขอลงไปดูหน่อยแล้วกัน ตัวน่าจะเยอะอยู่ เพื่อนเราตายตรงนี้ด้วย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ขอเก็บยาแล้วกัน ยาไม่มีเนี่ย เฮ้ยนี่ไง อ่าเป้าล็อกเท้าเขา อุ้ยบาเลตเนอะ เรียบร้อยเขาดาวนะ ลาดได้ด้วย น่าจะอยู่ด้านล่างนะเนี่ย อ่ามาด้านบนแล้ว ใจเย็น ไปดีกว่า ใจเย็นเพื่อน เฮ้ยหลังก็มาอีก เยอะเกิน ตัวเดิมเลยตี้เมื่อกี้เลยไอตัวที่เขาชุบเพื่อนด้านบนน่ะ ขอซื้อยาแล้วกัน ไม่มีของเล่นเลยเนี่ย ผมว่าลงดีกว่านะ มาดิ เรียบร้อยก่อแตกแล้ว ดาว มีซองยาวด้วย โอ้โห ของครบเลย สวยเลยแบบเนี้ย ด้านบนยังมีอีกนะ ผมเข้าวงก่อนดีกว่านะ ไปไหนแล้ววะ อ๋อ นี่ไงวิ่งมาตู้ชุบแล้ว ปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะ โอ้ยาผมสิบเอ็ดกล่องอะ เรียบร้อยลาดได้ด้วย โอ้เต็มเลย เรียบร้อย เขาน่าจะไม่รู้เนี่ยว่าผมมาเนี่ย ตัวท้ายของตี้ด้วยเมื่อกี้เนี่ย โห แล้วคนเหลืออย่างเยอะ ผมว่าไปเล่นด้านล่างดีกว่านะ น่าจะเล่นง่ายกว่า กับเพื่อนมีตัวไหมเนี่ย โอ้เพื่อนวิ่งออกไปชุบนอกวงเลย เอ้ยด้านหน้ามีตัวด้วย ยิงไม่ได้เนี่ย เรียบร้อยดาว อ้าวเพื่อนดาว เต็มเลยด้านบนเนี่ย คนวะนะอ้าวคนเรียบร้อยลาดได้ด้วย อุ๊ยหลังมาอีก อย่างเยอะเลยโดนโถมแล้วตรงเนี้ย เรียบร้อยหมดตี้ ไหวเปิดสุดมาพอดีเลย อ้าวเพื่อนดาว โหแย่แล้วทุกคน เหลือผมคนเดียวเนี่ย ใจเย็นเพื่อน ดาว หลังก็มาอีก ใจเย็นนะทุกคน จังหวะแบบเนี้ย เขาเยอะกว่าเราเนี่ย ได้ยินแต่เสียงเท้านี่ไงนอกบ้านเลย ใจเย็น พยายามวิ่งจู๊กันทุกคน อ่า ตัวเดิมเลย ดาว เรียบร้อยดิแบบเนี้ย ขอแอคคืนหน่อยแล้วกัน เรียบร้อย ตัวเดิมเลยตัวนี้แหละ ผมจำได้เนี่ย เขาแอคผมก่อนนะไอตัวเนี้ย ผมไม่ได้แอคเขาก่อนนะ แอคมาก็แอคกลับนะครับผม อย่าไปซีเรียสนะ ไม่มีตัวในบ้านนะ ยิงได้ไหมเนี่ย ไม่ทันแล้ว เข้าวงก่อนดีกว่า อ่า เรียบร้อย หมดตีเลย ตัวท้ายด้วยเนี่ย อุ้ย มีโอกาสได้ที่หนึ่งแล้วเนี่ยทุกคน เหลือสามตัวแล้ว ต้องบูย่าแล้วเนี่ย นี่ไง เรียบร้อยหมดตี้ ดูดิโคตรแรงเลยเซตเนี้ย เล่นด้านบนดีกว่านะ เขาตี้เดียวกันเหรอ ทำไมเขาไม่ยิงกัน ตี้เดียวกันปะเนี่ย เฮ้ย ด้านบนก็ยิงนี่ น่าจะตี้เดียวกันนะแบบเนี้ย โอ้ยิงไม่ทันละ เล่นตัวด้านล่างก่อนดีกว่านะ นี่ไง เรียบร้อยหมดตี้เลย อ้าวเขาไม่ได้ตี้เดียวกันนี่หว่า เล่นชิวแล้วแบบเนี้ย โดนเก็บหมดตี้เลยไอ้ตี้ที่เขาแอคผมอะ เรียบร้อยหมดตี้บูย่านะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็โหดอยู่นะเล่นเนี้ยลองเอาไปเล่นกันได้ สำหรับแพทนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเซต skill นะ ลองเอาไปเล่นดูนะครับ